มาอาบน้ำแต่หลับเฉยเลย
เรื่องมันมีอยู่ว่าเต้าหู้เนี่ยอึติดก้นนะฮะเราก็ต้องรีบอาบน้ำให้น้องแล้วดูน้องเดิน บวกกับได้เวลาพอดีเลยครับก็เลยเอาเต้าหู้เนี่ยมาอาบน้ำกันนี่ก็จะเป็นการอาบน้ำครั้งแรกของน้องเลยถามว่าอาบง่ายไหมแรกๆเนี่ยก็ดูเหมือนน้องจะซุกซนอยู่เหมือนกันพอเริ่มชินแล้วเนี่ยอาบสบายเลยครับน้ำที่ใช้เนี่ยก็ต้องอุ่นหน่อยนะเพราะช่วงนี้อากาศเย็นเหลือเกินน้ำอุ่นดีไหมเต้าหู้ เวลาที่อาบน้ำให้กับแมวเด็กเนี่ยเราต้องใจเย็นมากๆเลยนะครับเพราะว่าน้องจะจำถ้าอาบแล้วน้องกลัวครั้งต่อไปอาบยากแน่ๆแต่ดูน้องเต้าหู้สิครับทุกคนน้องน่าเอ็นดูมากๆเลยอาบง่ายราวกับว่าทำสปาอยู่หรือเปล่าผ่านไปแป๊บเดียวเกาคอนิดหน่อยน้องหลับเฉยเลยนี่เป็นแมวตัวแรกเลยนะครับที่เราอาบน้ำแล้วน้องหลับไปด้วยเนี่ยจะทำยังไงกับเต้าหู้ต่อดีครับทุกคน
เต้าหู้ไม่ได้หลับสักหน่อย เต้าหู้แค่พักสายตาแป๊บเดียว
ตื่นมาอาบน้ำให้เสร็จก่อนและเมื่อเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆน้องก็ยังคงหลับอยู่แบบนี้แล้วคือตอนนี้เต้าหู้หลับแบบหลับจริงจังมากๆเหมือนน้องเริ่มสลืมสลือแล้วนะแบบเริ่มลืมตามาบ้างละอ้าวหลับต่อเฉยจริงๆตอนถ่ายไว้เนี่ยยาวมากๆเลยแต่ตอนนี้ขอรวบรัดตัดตอนไปเลยนะครับทุกคนก็มาโผล่กันที่ตู้เป่าขนของแพนโดที่เต้าหู้อยู่ในตู้ตอนนี้มีพี่ชาบูเฝ้าอยู่ข้างๆด้วยไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าคิวอาบน้ำต่อไปเนี่ยจะเป็นใครก็เป็นเจ้าชาบูนี่แหละครับเพราะว่าตอนนี้ขนพังและขนคอเนี่ยเหลืองแล้วตอนนี้เต้าหู้ก็อยู่ในตู้เป่าขนแบบสบายมากเลยครับไม่กลัวอะไรเลยก็เพราะว่ามีพี่ชาบูเฝ้าอยู่ด้วยตลอด